เอาละค่ะล่าสุดนะคะป้าตือนะคะ show director ชื่อดังนะคะของเมืองไทยหรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่าน้องตือนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะล่าสุดนะคะป้าตือได้ออกมาโพสต์นะคะประกาศเลิกคบกับคุณฝนครีเอทีฟชื่อดังนะคะเรื่องนี้เนี่ยทำเอาในวงการบันเทิงเนี่ยแชร์กันเยอะแยะมากมายเลยค่ะล่าสุดนะคะป้าจ่างได้มีโอกาสสัมภาษณ์ป้าตือนะคะบอกเลยว่าโอ้โหป้าตือลั่นแรงมากค่ะถึงสาเหตุว่าทำไมถึงเลิกคบคุณฝนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ป้าตือฝากมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณฝนนะคะได้มีการตั้งท้องกับคุณเอแคร์เพจจือปากค่ะจะเป็นไงนั้นไปฟังคลิปสัมภาษณ์กันเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่มีข่าวออกไปนะคะว่าป้าตือเนี่ยเลิกคบกับคุณฝนนะคะทำเอาเรื่องนี้นะคะมีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าคุณฝนกับป้าตือเนี่ยสนิทกันมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครเคยได้ดูคลิปในรายการต่างๆที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งล่าสุดค่ะป้าตือนะคะได้ออกมาเปิดใจค่ะกับทางมาดามเม้าท์นะคะถึงสาเหตุที่ทำไมนะคะถึงออกมาโพสต์ว่าเลิกคบกับคุณฝนค่ะแล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จะมีข่าวดีเนี่ยไม่ใช่ข่าวดีของป้าตือนะคะเป็นข่าวดีของคุณเอแคร์เพจจึงปากนะคะที่จะออกมาบอกว่าแต่งงานกับคุณฝนค่ะด้วยเหตุไฉนนั่นก็คือการท้องนั่นเองค่ะทำเอาเรื่องนี้นะคะปวดหัวกันเข้าไปใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นไงนั้นลองไปฟังสัมภาษณ์จากป้าตือกันเลยค่ะ
คือฝนเนี่ยมีเอ่อฝนนี่เป็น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 จุดด่างของของของครอบครัวเหมือนกันนะคะ
อา
ไม่มีความสวยและไม่มีสมองด้วย
อืม แม่ถ้าเขางอนทำไงอะ
ก็เรื่องของเขาดีจะได้ปึ๊ไม่แบบว่ากงสีจะไม่ไม่เปลืองงบไงคะฝนคือตัวแถมค่ะเขาแบบเขามาแบบว่า
เออ อาๆ ๆ ๆ
คือถ้าเขาเขายื่นคำขาดว่าถ้านี่นิวมาเขาต้องได้มาเขาชอบแบบว่าโกงเงินนี่นิว
จริงเหรอ?
จริงล่าสุดโกงเงินไปร้อยห้าสิบเอ็ดบาทที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ
ว้าย แล้วทำไมเขาไปถึงทำอย่างนั้น แล้วเขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงนะป้าตือ
ไม่จริงๆเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นแบบว่าไฮโซ อย่างที่เห็นนะเขาเป็นไฮโซเก๋แล้วชอบไปบ้านไฮโซไปปล้นเงินเขา
อันนี้หัวข้อข่าวใหม่เลยนะคะแม่
ใช่ใช่คือแต่อย่าไปบอกใครนะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยพูดในไหนเลยแล้วไม่อยากให้เป็นข่าว
อา
ว่าฝนคือไฮโซเก๋ชอบไปปล้นบ้านไฮโซชอบไปชอบชวนชอบชวนไปกินข้าวบ้านคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
อา อา แม่อยากฝากบอกอะไรกัน
อ๋ออย่าบอกว่าเอแคร์จะแบบว่าแต่ง
ขอแม่แต่งงาน
ไม่ไม่ได้ขอแม่แต่งงานเอแคร์จริงๆแล้วอุ้ยพูดได้ใช่ปะ
พูดได้เลย แม่พูดได้เลย
คือล่าสุดเอแคร์เพิ่งไปทำผู้หญิงท้อง
ว้าย ข่าวใหม่อีกแล้วเหรอแม่
ใช่
แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใคร เป็นดาราในวงการไหมแม่?
ฝน ฝน
ครอบครัวแบบใหม่
ใช่
ครอบครัวแบบใหม่อยู่ด้วยกันได้
คือไอ้แคร์ไปทำทำทอง
อ่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมข่าวโหบอกเลยนะคะว่าพี่ลูกตือเนี่ยสัมภาษณ์แบบทัดใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะคุณฝนได้มีการไลฟ์สดนะคะแล้วก็ชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะที่ป้าตือบอกว่าตนเนี่ยจะไปแต่งงานกับเอแคร์นะคะคุณฝนบอกว่าพูดไปเรื่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะป้าจ่างฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมาดามเม้าท์ด้วยนะคะวันนี้ป้าจ่างต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ